สำนักงานคลังจังหวัดลำปางขอรายงานผลการดำเนินงานการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายเงินภาครัฐของจังหวัดลำปาง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดลำปางได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายภาพรวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหกสาม ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดหกห้า และใช้จ่ายแล้วจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดสามสอง และใช้จ่ายแล้วจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่หก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง รายจ่ายประจำได้รับจัดสรรจำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบเก้าจุดสองแปด ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองศูนย์ และใช้จ่ายแล้วจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าเก้า จากงบประมาณที่จังหวัดลำปางได้รับจัดสรรในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับห้วงเวลาเดียวกันกับปีก่อน จะเห็นได้ว่าในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับจัดสรรเงินงบประมาณภาพรวมลดลงจำนวน สามพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดสี่แปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง จากการลดลงของรายจ่ายลงทุนจำนวน สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกสาม และจากการลดลงของรายจ่ายประจำจำนวน สองร้อยสี่สิบแปดจุดห้าเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบจุดศูนย์สาม สำหรับเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหก ล้านบาท เบิกจ่ายได้ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองสอง ทั้งนี้เงินงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่สำนักงบประมาณกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน โดยรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรเฉพาะรายการที่เป็นงานดำเนินการเอง เช่น งานโครงการสำหรับค่าบำรุงทาง งานทาง และงานชลประทานเป็นหลักโดยล่าสุดกระทรวงการคลังได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับอนุมัติให้การเงินไว้เบิกเหลื่อมปี กรณีมีหนี้ผูกพัน ถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกรายการ ไว้ใช้จ่ายได้ถึงวันทำการสุดท้ายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่ กค ศูนย์สี่ศูนย์สองจุดห้า ว สามสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่อย่างไรก็ดี หน่วยงานควรเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้สามารถเบิกจ่ายได้อย่างมีนัยสำคัญได้ภายในไตรมาสที่สอง เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะในส่วนของรายจ่ายที่ก่อหนี้ผูกพันแล้ว ระหว่างที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภา ให้หน่วยงานรับงบประมาณสามารถเตรียมแผนการดำเนินงานการจัดซื้อจัดจ้างไว้รอได้ เมื่อได้รับจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคาดว่าจะประกาศใช้ได้ในไตรมาสที่ สาม หน่วยงานจะได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ตลอดจนสามารถก่อหนี้ผูกพัน และเบิกจ่ายเงินได้ภายหลังที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลใช้บังคับ ถือว่าเป็นการกระตุ้นเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยเร็ว ตามนโยบายเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินของรัฐบาล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง ชั้นหนึ่ง ถนนวชิราวุธดำเนิน ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โทร ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ถึง สอง หรือช่องทางอื่นตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ